เดินมาตรงใจกลาง ป่านะครับ สัตว์ก็ พอที่จะเริ่มส่งเสียงบ้างนะครับหลังจากที่ผมเงียบลงนะครับ ก็มาพบเจอต้นไม้ที่ น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็ มี จำนวนไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยจะกระจายพันธุ์ตามป่า ผลัดใบป่าเบญจพรรณ ป่า เต็งรัง ได้นะครับ ป่าลักษณะดงดิบแล้งก็ พอพบเจอแต่ว่าจะชอบขึ้นตามป่าเบญจพรรณมากกว่านะครับ จะมีความลักษณะคล้ายคลึงกันอยู่2ชนิดนะครับ แต่ว่าชนิดนี้ก็ ชอบขึ้นในป่าที่ผลัดใบ นะครับอีกชนิดหนึ่งก็ซึ่งอยู่ในวงสกุลเดียวกันก็จะไม่ใช่ไม่ค่อยนะครับ ไม่กระจายพันธุ์ตามป่าแห้งแล้งที่ผลัดใบนะครับ ส่งปลาวตรงสูงขึ้นไปนะครับ เปลือกนี้ก็จะออกเป็น สีน้ำตาลนะครับ เมื่อนานมากๆก็ออกเป็นน้ำตาลค้ำๆนะครับ แตก เป็นสะเก็ด ก็บรรยากาศ กำลังดีนะครับ มีความเงียบ นกก็กำลัง ส่งเสียง ร้องออกมานะครับ และ ต้นที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ เปลือกแตกเป็นสะเก็ดออกโทนสีน้ำตาลค้ำๆนะครับ ทรงปราวตรง ผอมสูงขึ้นไปนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็จะอยู่ใน พวก ผลที่เขา ที่มีจุก ที่เป็นปีก อยู่บนหัว เหมือนกันกับมังคุดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในสกุล มังคุดนะครับวงสกุลมังคุดเดียวกันนะครับ พวกนี้ลักษณะ จะเป็นต้นไม้ที่เปล่าตรงออกเป็นใบเดี่ยวนะครับใบจะไม่มีความสากนะครับไม่มีขน ในกลุ่มไม้ชนิดนี้นะครับ ใบก็จะเรียบเลื่อน จนไปถึงออกมันนะครับ ต้นนี้สามารถที่จะรับประทานได้ทั้งผลทั้งใบนะครับ ชื่อต้นนี้ก็คือ ต้นส้มมงนะครับ ต้นส้มมง หรือว่าส้มป้อง นะครับ หรือว่าเรียก ชื่อกลางๆก็จะเรียกว่าชะมวงนะครับชะมวง ก็อยู่ในวงศกุลของมังคุดนะครับ ลักษณะผล ก็จะคล้ายกับมังคุด แต่ว่ารสชาติ มันจะเปรี้ยวนะครับ รสชาติจะออกไปเปรี้ยว เปรี้ยวหวานนะครับ ก็ตามท้องถิ่น คนใน รุ่นก่อนๆก็จะ รู้จักมักคุ้นกันนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ พบเจอได้ไม่ค่อยทั่วไปนะครับ ก็จะใช้ได้ทั้งใบไม่มีพิษนะครับให้รสเปรี้ยวนะครับเอาไปทำแกงส้มเอาไปทำ ไปกินผักกับแกล้มนะครับ รวมถึงผลของเขานะครับก็รับประทานได้อย่างที่กล่าวมานะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ มีไม่ค่อยจะมากนะครับในป่าแห่งนี้ก็ นับต้นได้ไม่กี่ต้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าจะ ที่ยังหลงเหลือที่มัน ขนาด สูงที่สุด นะครับเท่าที่เห็นต้นนี้ มันไม่ใช่สูงแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับต้นนี้ก็ยังอายุ ยังไม่ถึง20 ปีนะครับต้นนี้ เพราะว่ามัน โดนตัดทำลายไปตั้งแต่ในอดีตนะครับต้นนี้ก็ เกิดมา อายุยังไม่ถึง20 ปีนะครับดูลักษณะ กายภาพต่างๆของเขานะครับนี่ก็เป็นต้นไม้ที่ สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับ ได้ทั้งผลทั้งใบนะครับ แล้วก็ มีจำนวนไม่ค่อยจะมากนะครับตาม จะเป็นป่าหรือไม่ป่านะครับในปัจจุบันนี้ก็มีไม่ค่อยจะ เยอะนะครับ